บ่มีงวดบ่ออกสี่ตัวนี้นี่ เอาเสียหน้าให้เลยนี่แต่มันงวดใดบ่ออกไล่กลับขึ้นย้อนหลังเบิ่งจัก 3 เดือนเนื้อเอา
เอาซี่ตัวใดว่ามากกันนะมื้อนั้นหนูลืมแล้วมี
สี่โตนี่
ซี่ตัวใดนะ
ก็มีสองมีสาม
คันแต่ละงวด
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้แอดมินจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปจังหวัดกาฬสินธุ์ไปติดตามตัวเลขเป็นเลขวิ่งจากพ่อสุบรรณ ซึ่งงวดที่ผ่านมาพ่อสุบรรณให้วิ่ง 3 ปรากฏว่าเข้า 03 มาเต็มๆงวดนี้แอดมินจะพาท่านผู้ชมไปติดตามกับพ่อสุบรรณอีกครั้งหนึ่ง ไปชมกันครับว่างวดนี้พ่อสุบรรณให้เลขวิ่งตัวไหนมาฝากท่านผู้ชมแฟนช่องไปเลยครับไปติดตามกับพ่อสุบรรณอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์เดี๋ยวเจอกันครับผม
มันซื้อแต่เลขรัฐบาลเนาะ มันบ่ค่อยซื้อเลขอันนี้เพราะว่ามัน
แต่อยู่ระยองพ่อเอาอีหลีติหุ้นกันผู้ละ
หุ้นอีหลี
5,000ผู้ละ 3,000
ผู้ละ 3,000 4,000นี่หุ้นอีหลีแต่มันบ่ค่อยถือ
อันของพ่อนี่เขาของเพิ่นบ่เขา
เขาทุกงวดแต่ว่าของเขามันบ่ค่อยถือ
บัดนี้เพิ่นจ่ายติบัดนี้
เพิ่นก็จ่ายเองแล้ว
<laughs>
จ่ายเองแล้ว ก็บ่มีไผสูบัดนี้ก็เลยแล้วมาแล้วมาแต่หุ่นแล้วก็บ่มีถามไผก็บ่มีผู้มาเว้านำแม่บ่มี
งวดก้อนน่ะพ่อว่ามาสองมันออก32เนาะงวดมาหันว่ามา 3 3อีหลีเนาะ
332 แต่
03สรุปแล้วพ่อว่าได้รูดเลยแม่นบ่ค่ะ อันว่าเลขมาสามบ่รูดเลย
บ่ได้เลย
ก็บ่ได้ข้างล่างก็บ่รูดข้างบนก็บ่รูดคันรูดก็เลยสิได้เนาะ มาสามอีหลี มันเข้ามาจักปีแล้วก็พ่อเว้าไม่กันน่ะ
ประมาณ
บ่รุดจักเที่ยนี่จักปีแล้ว
40-50 ปีแล้ว
เอา
นี่แต่มันเป็นอยู่แบบนี้
อืม
บางที่ก็บนบางที่ก็ล่าง
บางที่ก็อยู่น้ำกันบางที่ก็เทิงล่างเทิงบน
บ่บอกว่าอยู่หลักใด บ่บอกว่าอยู่หลักใด
ล่างก็ไปตัวหนึ่งซะ ล่างบนก็ไปตัวหนึ่งไป มา
แต่ว่าพ่อก็บ่กล้าวิ่งผู้เดียวจักเที่ย
บ่
บัดนี้งวดนี้พ่อว่าโตใดบัดนี้โตเดียวโคโลนี่
บัดนี้ก็สิสี่แล้วมาบัดนี้
สี่
งวดวันที่1 ตุลานี่บ่ครับ
สี่นี่แหละงวดนี่แหละงวด สี่ฮอดนี่เดียวนี่แหละ
สี่โตเดียว
คิดว่าสี่นี่มาแน่นอนสี่
พ่อสุบัน
หาตัวใส่ให้แหน่เตี่ย
หาตัวใส่ให้แน่นี่สี่นี่มีบ่มีมาบ่
คันมีผู้สนใจว่าซี่สิบ่มาก็มาแจกกันเบิ่ง
มาเอามาเลย
เออเอามาเลย
เอามาเลยคันว่าแน่ก็เอามาเลย
คันมักแจดเป็นบ่คันมักแจดเอามาเลยเออ
เอามาเลย คันว่ามี7มี8มี9มี 0มีหยังก็
เออ อ่า
เอามาใส่
มักแจดบ่
สี่ตัวเดียว
อืม
แล้วก็หุ้นกันไปเลยตัวนั้น
เออ หุ้นกันไปเลยกัน
สิว่ากันจักพันหุ้นกันไปนะ
กันว่าของเจ้าเดียดคือกันนะ
แต่ว่าคันของผมบ่ออกผมก็เสียผู้เดียว
แม่นแต่ว่าขันของเจ้าบ่ออกของเจ้าเสียเองเด้อ
นี่แหละก็คนสิบ่สู้
อื
ก็คนสิบ่เล่นน้ำ
ม
คันคนบ่สู้แสดงว่าของบ่เต็มร้อย
เพิ่นบ่มั่นใจของเพิ่น
ก็
แสดงว่าคนบ่มั่นใจ
เพราะว่า อยู่พุ่นก็ไปหาถามอยู่ตามโรงงานเขาไปเฮ็ดงานเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ถามก็เจ้าว่า
อืม
มีบ่เอามาใส่กัน แต่ว่าลงท่อกัน อย่างหน่อยก็อย่างบ่นั่นก็ผู้ละพันเลย
เออหุ้นไปเลย
ซื้อสองตัวล่างกับ1,000ถึงกับ 1,000
เออ เอาคู่นี่ละ
เอาตรงเลยบ่ต้องกลับไปกลับมา
เออเจ้าตัวหนึ่งคอยตัวหนึ่งเจ้าตัวหนึ่งคอยตัวหนึ่งเอามาใส่กันเอาไปน้ำกันเลย
นั่นแหละนั่นแหละน่ะซื้อตรงไปเลยตัวละพันซื้อ 2,000 ซื้อล่างซื้อบน
ประกาศหาเลย
เลขวิ่งตัวเดียว
ตัวละพันไปเลย
อ่า
40 ปีแล้วยังไม่หลุดมันบ่
บาทนี้มันผัดโอ้ยพันว่าแต่ละคนโอ้ยโอ้ยนอกจากมันไหน
บ่มีผู้ใดกล้าเลขบ่มีผู้ใดกล้าจับใส่น้ำมันบ่พอ
บ่ผัดว่าโอ้ยผัดว่า
อืม แสดงว่าเขาเจ้าบ่มั่นใจเนาะ
มา
งวดนี้สี่ตัว
เออ
กระเจ้าบ่มั่นใจกระเจ้าก็บ่ใส่
เดียว สี่ตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้
ประกาศหาอยู่นี่ได้จักปีแล้วครับ
อ
40 ปีแล้ว
40 ปีแล้วยังไม่มีผู้สนใจเลย
ยังบ่มีผู้มานำอยู่
เฮ้ย40 ปีอะเด้อพี่น้อง
เออ
เออ
สี่ตัวเดียว
พอยังยุ่นมาเมื่อเช้านี้เพิ่นยังหัวเราะอยู่แล้วว่าโอ้คือคักแท้แหล่งเพิ่นยังว่า
เออ
<laughs>
เออ
ของมันก็คือเข้าคักแท้เพิ่นยังว่าเอา
วันนี้สี่ตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อ
คันมันมาซั่นดอกว่า
เออคำมันบ่มาก็
นี่แหละห้าเทื่อคันมันได้มานี่มันสิมาอยู่นั่นเลยดิ
อืม
คันมันมา
หนูได้ยินพ่อว่าค่ะมันออกมันออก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 
ก็สู้บันเพิ่นให้ซี่ตัวเดียวนะครับเด้องวดนี้
กับงวดที่แล้วนั่นก็เท่าไหร่ ที่งวดก่อนว่าหั่น
ผู้ใดอยากแจกก็มาผู้ใดอยากเอามา
สอง
ไอ
หุ้นก็เอามาเพิ่นว่า
้ หยังก็
ผู้ละโตนะครับ
มันออก332
332
หลังวันมาหามันก็ออกสาม
มันออก332งวดนี้ก็ยังมาออก
703
0 703อีก
อืม มันค่อยประกันได้ตัวผู้หาเทียบผู้เขาเจ้าเบิ่งอยู่เขาเจ้ามันสิมั่นใจนำเฮาหั่นบ่ล่ะ คันตั้งแต่เจ้าของยังบ่มั่นใจเจ้าของบ่กล้าใส่กัน
แต่ว่าเลข 4ตัวนี่ ที่ยึดไว้นี่ยึดไว้อยู่ตลอดอยู่เดี๋ยวนี้ บ่มีงวดบ่ออก
อืม ออกภายในสี่ตัวนี้
4ตัวนี้นี่ เอาเสียหน้าให้เลยนี่สามันงวดใดบ่ออกไล่กลับขึ้นย้อนหลังเบิ่งจัก 3 เดือนอยู่เอา
เอาซี่ตัวใดว่ามากกันแต่มื้อนั้นหนูลืมแล้วมีซี่ตัว
สี่ตัวนี่คัน
ก็มี
ใดแน่
แต่ละงวด
2มี 3มี4มี9อ่ะ
2 3 4 9
สอง
งวด
ไล่ย้อนขึ้นเบิ่งขึ้นหลังไป
สาม
คัน
เบิ่งจัก
สี่เก้า
งวดนี้คันบ่มีเลขสี่ตัวนี่เอาหน้าให้เลยยกหน้าให้เลยวะ
โอ้ยเอาไปเลย
จักไรล่ะ
ป้า
หน้าอยู่นี่ก็บ่หลาย10ไร่
โอ้คุ้มคุ้ม
10 ไร่หน้าติด
นี่จากเงื่อนนี่ลงไป
10 ไร่หน้าติดบ้านไร่ละหลายแสนนี่เด้อพี่น้องเด้อ
เอาแม่
พอแล้วว่าเลขในสี่ตัวนี่มาอยู่เมื่อปีมันบ่พอ
เมื่อปี เอาไล่ย้อนหลังเลยไล่ย้อนหลังกลับขึ้นไปตัวใด มีบ่ที่บ่ออกไล่ย้อนหลังเบิ่ง
นะคะ
จากเดือนนี้ย้อนขึ้นไป3 เดือน
แต่ละงวดแต่ละงวดพ่อจะจับอยู่ในนี่ให้แม่นบ่ค่ะ
จับให้เลย
ต้องมีเลขอยู่ในนี้
ต้องมีอยู่ในนี่ออกอยู่แล้วอยู่ในนี่
งวดว่าหันพ่อจับเลข3ให้มันก็มา3อีหลีงวดนี้จับ4
เจ้ามักตัวไหนจับไปเลยเนี่ย คิดว่าโอ้ยมักตัวนี้แล้วงวดนี้ว่า
จับเอารถดิ
ออกแน่นอน
ออกแน่นอนอยู่ในนี่นะ
อยู่ใน
เลข4ตัวนี่สิออกหมดปี
ออกหมดปี กลับไปกลับ
แต่ว่าบอกว่าได้ว่าสิเป็นตัวใด
บ่ได้
แต่ว่างวดนี้บอกได้ว่าเป็น4
งวดนี้เป็น4แน่นอน
งวดนี้เป็น4แน่นอน
4
นี่นะ
ฟังเด้อพี่น้องเด้อพ่อสุปันว่างวดนี้4แน่นอนนะคะงวดวันที่1 ตุลา 2565ให้มาตามให้นนทิยากับลุงเฮงกับมาตามแล้วนะคะพ่อสุบันเลขวิ่งตัวเดียว4นะคะ
4คู่นี่เอาหามาใส่เลย
หามาใส่เลย
หามาใส่เลย4คู่นี่
นะคะ
ผู้นั่นเอาตัวนั่นมาเสียวเก้าใส่ผู้นั่นเอาตัวนี้มาเสียวสี่ใส่ผู้นั่นเอาตัวนี้มาเสียวสามใส่ผู้หนึ่งผู้สี่มาเสียวสองใส่อย่างสี่แหล้ว
โอ้แต่ว่าบ่หัวล้านลืมคู่หรอกมีเสี่ยวซี่เนี่ยเดี๋ยวยืนมาโดดผู้ใดเสี่ยวตัวใดมา
อาจารย์ว่าซี่กับซี่แล้วเนาะ
ซี่เลย
แต่ว่าผมนี่ถือแน่นอนภายในสี่ตัวนี้ผมถือกี่แล้ว
คันงวดนี้คันภายในสี่ตัวนี่บ่มาแม่นบ่ เนี่ย
มา
งวดนี้ภายในสี่ตัวนี่ถ้าหากบ่มานะครับเนาะ ผู้ใดอยากได้นากับมา
มาเอาเลย
สุปันนะ
เป็นท่าแล้วเด้อ
2 3 4 9นี่งวดนี้คันบ่มาภายในเลข
ครับผมท่านผู้ชมตัวเลขวิ่ง 4 ของพ่อสุบัน พ่อสุบันบอกว่าถ้าคนไหนมีตัวเด็ดๆตัววิ่งเด็ดๆลองมาจับคู่กันดู ไม่แน่นะครับเผื่อว่าคนไหนที่มีเลขวิ่งเข้ามา5 งวด 6 งวด อาจจะมาจับคู่กับเลข 4 ของพ่อสุบันก็ลองดูได้นะครับผมเนาะ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณและก็ฝากติดตามช่อง เจนนี่ชาแนลด้วยนะครับ